มาเด้อกินข้าวเปียกมึงติ๊งน้องชว่วงนี้ติ๊งน่องก็ไปได้ไปถ่ายคลิปนะติ๊งนอง่องหลังจากแล้วสงการน้องเปน็นเหนื่อยๆนะ้องติ๊งน้องเนาะยังหาเวลาไปถ่ายคลิปคลิปคอนเทนต์ตัวอ๊อยู่ติ๊งน้องมาทักทายสบายดีคอมเมนต์ติ๊งน้องไปเด้อ เข้าเปียกไก่ไก่ลาดนอง สบายดีเด้อพี่น้องเด้ออาหารเศร้านะพี่น้องขอเขาเปียกจัดมงเลยเดี๋ยวนี้เท,ที่ยงาก็ได้กินข้าวเศร้านะพี่น้อง สบายดีสี่คนเขาเปรียบ้อนฮอนกับอากาศ้อนฮอนเหมาะสมกันขนาด Ơ, P'nong kìa, nấm tinh nông đều tinh nông hay bằng bản nhạc gạt Điều สาวน้อยก็มากินนะพี่น้องฮันนี่สาวน้อยหลายทักทายสบายดีคอมเมนต์พี่น้องเลยเด้อพี่น้องเด้อก็สิไปถ่ายคลิปกับมั่วซี่เข็ดคลิปเกี่ยวยังนัองคิดคอนเทนต์บอโป๊มาพี่น้องพี่น้องคอมเมนต์มาได้นะพี่น้องเนาะว่าอยากให้พี่น้องถ่ายคลิปเกี่ยวกันยัง ถ่ายคลิปกินบ่ถ่ายคลิปเลาะบอกเรืร่องอะไรคอมเมนต์ได้นะพี่น้องนะน้องล่าสอวนก้กกายขอบใจด้วยส่งดวงตาให้ตอนนี้โบได้ไปหาน้องล่าน้าพี่น้องนะน้องก็มาบ้านลนะ วิดส่งการและแนีง่ายกันสบายดีสามคนน้อง,องสช่วงนี้ติ้งน้องกระว่างเวียดเาะโนสจะไปหาฮ็ดเวี้ยเงี้ยใจหนึ่งก็จะไปหางานดูไพ่หนะพี่น้องเนาะ เสียใจกิจเป็นจะดีกว่าอยู่บ้านติงน้องพี่น้องมีเห็นงานดีๆกันแนะนำติงน้องเลยเดอ้เอเแยวนครพนมก็ดีเนาะพี่น้องเนาะสบายดีทุกคน คอมเมนต์ทักทายสบายดีติ๊งน้องเพื่อนช่วงนี้ยังคิดหางานเฮ็ดนะพี่น้องว่าจะไปทำงานอยู่ประเทศไทยบัตรสปอร์ตมันอย่างติ๊งน้องก็มีเรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องเนาะยังบ่มีแต่งานเฮ็ดเท่านั้นพี่นอ้อย ເປັນຮ້ານອາຫານບໍ່ເຊີບມັນຫຍັງກໍໄດ້ເດີ້ພີ່ນ້ອງເດີ້ພີ່ນ້ອງເຮັດງານກໍລ້ຽບងນ້ອງເລງເດັກເລງເດັກພີ່ນ້ອງກໍໄປພີ່ນອງອັນມີ หางานเนี้ยพี่น้องดูบานติงน้องเงินเดินกระตั้มบอสูงจ่ำไทยเนาะพี่น้องดูบานติงน้องประมาณสองพันปลายหรือประาสามพัน นงนงยุทธวันเทนาสบายดีเด้อสบายดีท็ดคนทักทายสบายดีจิ้ง่องเลเดอร์คอมเมนต์ให้ความคิดเห็นจิ้ง่องเลเดอร์ ประเทศเราโควดร้อนเลยพี่น้องอยู่ไทยก็คือสี่้อนคือกันเล้พี่น้องนะ 今回年齢が多いです จะได้แพงตกซ้ำพี่น้องยัด <c oughs> ซุ่มซ้ำเลยหนึ่งเด้อพี่น้องเด้ออย่างของขเขาเองเซ่ าสิไปหาสาวจ้อยกับยังดูมีเวลาไปพี่น้องเราจะไปลิ่นน้ำเพิ่นเล็กน้อยนะหาเวลาหาโอก,กาสไปลิ้นน้ำเพื่อนอยู่พี่น้องสาวจ้อยส่วนเพื่อนก็นได้ขายน้ำปั่นดีอยู่ก่อนนั้นได้ไปกบนองล่าเป็นสอนเพิ่นวิธีปั่นน้ำปั่นนาพี่น้องเนาะเพื่นอนหาไสพวิธีมาตลอด เพื่อนลิงรัดพี่น้องเครื่องฟันหละหอนไว้จากพี่ไวหาโอกาสหาเวลาลงไปหาเพื่อนว่าสิไปลินน้ำเพื่อนจังหน่อย เมื่อวานนี้ไอติงคำกับบทสบายนะ้อพี่น้องวานนี้ติงน้องกับไปลิ่นน้ำไอติงคำไปเยี่ยมเพื่อนเพื่อนบทสบายทั้งสองคู่มียลนะ้อพี่น้องติงน้องกับว่าสิไรสดเลยในคดีพาไอติงคำไปห้องหมอกับน้องล่านะ้อพี่น้องเนะาะทำเหมือนไอติงน้องแบบกับเมื่อบ้าน เนี่ยเพื่นก็นใส่สลมเนาะพี่น้องนาะใส่น้ำเกลือส่วนไอเ้เจคงคำเพื่อนกาเป็นอท้องบิดบอกประมาณนี้ละพี่น้องทอกท้องโดยพาเพื่อนไปห้หองอวานถ้าเป็นก็เป็นบัดเดียวเนาะพี่น้องคือมือนีอ่อาหารเป็นพิษเนาะพี่น้องเนาะมันอากาศร้อน มื่วอวานไอติงคำพฤศจ,จิอยู่เฮือนอยู่เปล่านะนนนนาดได้ยินวานนี่เพิน่นว่าสิไปบริจาคเครื่องเมื่อวานเพิ่นเลยบอไว้เนาะพี่น้องเพิ่นบ่สบายก่อนไปหาเขาสอจ่อยไปบริจาคเครื่อง ทายสบายดีได้เด้อพี่น้องเด้อคอมเมนต์ติ๊งน้องได้เด้อตอนนี้ติ๊งน้องจะไปทำงานอยู่ไทยแหงตอนนี้ดูปะติ๊งน้องบ่มีงานให้ทำพี่น้องพี่น้องมาจะไปเป็นแรงงานอยู่ประเทศไทย พี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็จิ้น้องขอตัวไปกินข้าวเปียกกัะพี่น้องนะฝากากดไลค์กดแชร์กดติดตามจิ้น้องเลยเพื่อเป็นกำลังใจฮหดคลิปต่อไปนะพี่น้องนะขอ,ขอบใจ